อ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ก็สวัสดีนะ เออจริงๆอะเรามีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแก๊งที่ อาจจะ ปฐมนิเทศนะใครใครที่แบบยังไม่ได้แบบเข้ามาเรียนด้วยกันนะครับ จริงๆก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ รุ่นเจ้าดรีมเจ้าพี่มาร์คนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะเดือนกันยามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แบบก็เรียนด้วยกันมาคนสองคนสามคนอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าแก๊งนี้เขาก็แบบ เขาก็เหมือนตื่นตัวมาตั้งนานนะครับ ทีนี้มันเพิ่งมาตื่นตัวตอนที่แบบ เริ่มประกาศรับสมัครนะครับ เริ่มประกาศรับสมัคร ทีนี้ก็เลย มีคนเริ่มเข้ามาเริ่มเยอะนะครับ ทีนี้พี่ก็ว่าจะ รับ ประมาณ20 คน นะครับ รับจำกัดแค่20 คน เพราะว่า เอาเข้าจริงๆอะนะ คือตอนนี้เขายังไม่ได้บอกว่าจำนวนแต่ละไอ้ตำแหน่งอะในกลุ่มของเราอะ มันไม่ได้ระบุจำนวนเพราะว่าตามปกตินะครับ คือถ้าทำประกาศอย่างเงี้ยมา มันก็จะมี ระบบจำนวนนะครับ มาปึ๊บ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 บอกว่าตำแหน่งนี้เท่านี้เท่านี้ลงพิษโลกนครสวรรค์ขอนแก่นอะไรเงี้ย ก็จะระบุมาเลยนะครับ แต่ว่านี่ระบุแค่จังหวัด แต่มองว่าน่าจะ1 ถึง 2นะครับ1 ถึง 2อัตราต่อตำแหน่งนะครับ ก็ประมาณ10กว่าคนนะ10กว่าคนนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของเรามันมี เท่าไหร่อ่ะ108ใช่ไหม101ถึง108นะครับ ทีนี้ก็ แนะนำตัว ยังไง คือหลายคนน่าจะรู้จักพี่จากเพจจากอะไรนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่าก็คงจะแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ก็พี่มดจริงๆพี่น่าจะต้องทำไอ้ตัว เรซูเม่เหรอ สักครู่นะ คือแบบ ไม่เป็นไร นะครับก็เขียนเอาแล้วกันนะครับ เขียนเอาแล้วกันเพราะว่า <laughs> ตอนแรกมันจะไม่ได้นำตัวก็คือแบบจะบอก scope ของน้องไปเลยนะครับ ก็คือพี่มดนะพี่มดก็พันตรีนะครับ พันตรีธนวัฒน์ นะครับ ธนวัฒน์นามอ่อนตา นะครับ พี่จบช่างฝีมือทหารนะครับ MTTS นะ รุ่นที่ 44 นะครับ พี่จบมาพี่ก็จะเป็น10 ตรีใช่ไหม นะครับ10 ตรีเสร็จปุ๊บนะครับ พี่ก็ไปเรียนนะครับ ตอนนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ตอนนั้นเนี่ย พี่เข้าใจความรู้สึกแก๊งที่คอบตอนนี้คอบน่าจะสมัครไม่ได้นะครับ ตอนนั้นก็จะมีอสบใช่ไหมเพราะว่า ก็คือของพี่เนี่ยมันได้โปร ปวชทีนี้ปวชเสร็จปุ๊บพี่ก็ต้องไปต่อปวสพี่ต่อปวสเมคาด้วยนะครับพี่ไม่ได้ต่อปวสเล็กอะไรนะพี่ต่อปวสเมคา นะครับ ปวสเมคาแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีโควต้าของคอบของพระจอม ที่มันเรียนตอนเย็นได้เพราะว่า เขาพี่อ่ะต้องทำงานตอน ต้องทำงานเวลาราชการแล้วก็ต้องเรียนตอนเย็นนะครับอันนั้นพี่เข้าใจใน moment ที่แบบงานกลางวันแล้วก็มาเรียนตอนเย็นอะไรเงี้ยพี่เข้าใจดีนะครับ แล้วก็มีอสบที่สามารถเรียนได้นะครับของพระจอมนะนะครับของคิง นะครับ คิงมงกุฎนะทีนี้ พี่ก็ชั่งใจอยู่เพราะว่าเราอ่ะอยากจะได้ใส่คุยแดงอยู่แล้วแหละนะครับสายอาชีวะเนี่ยมันอยากจะใส่คุยแดงอยู่แล้วแต่ว่า ตอนนั้นก็มีรุ่นพี่ก็คือเขาบอกว่าไปต่อไปสมัครงานมันก็อาจจะต้องเป็นวสบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยประเทศยังพัฒนาเนี่ยเขายังให้พวกนี้ขออวได้ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วใช่ไหมครับมันต้องเป็นวสบอย่างเดียว แล้วมันก็ต้องเข้าเงื่อนไขว่าต้องมีใบกวไปสมัครงานนู่นนี่นั่น รัฐวิสาหกิจหรือว่าโรงงานนะครับพี่ก็เล็งไว้แล้วพี่ก็เอาวสบก็ได้แต่ว่า ของพี่มันเป็นแมคคามันต้องไปเรียนโอ้พี่เรียน3 ปีครึ่งเลย นะครับ เรียนตั้งแต่เข้าพี่จบอายุ25นะครับพี่จบปริญญาตรีอายุ25แล้วพี่ก็สอบเลยนะครับ ทีนี้พอจบปริญญาตรี อายุ25ใช่ไหมของพี่มันจะเป็น ETL ก็คือ Electronic and Telecommunication นะครับก็คือไฟฟ้าสื่อสารนั่นแหละพูดง่ายๆคือไฟฟ้าสื่อสารว่ากวมันก็จะมีไฟฟ้ากำลังเหรอไฟฟ้าสื่อสารใช่ไหมครับ จากนั้น อายุ25พอดีตอนนั้นพี่ชั้นยศ10 เอกพอดี นะครับพี่ก็ไปสอบสนามแรกพี่เล็งไว้แล้วว่าเอ้ย กูจะเรียนอันนี้มาเพื่อที่จะมาสอบยสทบก่อนเลยสนามเลยนะว่าพี่จะสอบสนามแรก สนามที่2เนี่ย อันนี้คือตอนอายุ25เพราะพี่จะให้เวลาตัวเองสอบสัญญาบัตรประมาณ2 ปีถ้าสอบไม่ได้2 ปีพี่จะไปรัฐวิสาหกิจหรือไปภาคเอกชนเลยพี่ตั้งเป้าไว้แบบนั้นนะครับ จากนั้นยศ พี่เรียนจบตอน น่าจะก่อนตุลา แล้วตุลาพี่บวชพอดีนะพี่บวชช่วงบวชประมาณ15 วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ก็เอาทั้งท่องธรรมะทั้ง หนังสือวิศวะนะครับแล้วก็ซื้อข้อสอบซื้ออะไรมาอ่านนะมานั่งอ่าน ซื้อจากในเน็ตมั่งซื้อจากสนามเพราะว่าตอนนั้นพี่ทำงานอยู่แถวแถวยศพอดีนะครับตอนที่เป็นใน10นะครับ พี่ก็ เอาหนังสือไปอ่านทั้งอ่านธรรมะทั้งอ่านพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ มันจะกลายเป็นปฐมนิเทศไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับเพราะว่าจะได้บอกแบบถึงความแบบมี emotion อ่ะเพิ่ม emotion ของเรานะครับ ทีนี้ยศเนี่ยมันก็จะสอบ รอบแรกก็คือมันประกาศรับสมัครตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็สอบตอนเดือนมกราคมถ้าพี่จำไม่ผิด นะครับ แล้วก็อ่านหนังสือเร่งอ่านหนังสือเลยนะครับ ก็ มาสอบสนามแรกนะครับ สนามแรกก็ที่จะผ่านรอบแรกนะ นี้ไม่เป็นไรเขียนต่อได้นะครับ สนามรอบแรก มันสอบด้วยกัน2กลุ่ม2กลุ่มวิชา นะครับ2กลุ่มวิชา ตามนี้เลย นะครับ ตามนี้เลยแต่ว่าสมัยนั้นมันจะมี Math Engineer นะครับมันมี Math Engineer มันจะมีคำนวณ cal คำนวณอะไรที่เราเคยเรียนตอนปีหนึ่ง cal 1 cal 2 cal 3นะครับ มันจะสอบแนวนี้เลย นะครับ แล้วก็พวกกลศาสตร์พวกอะไรนี้ก็ pattern คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็วิชาทั่วไปก็เหมือนกันนะครับ วิชาทั่วไปไทยอังกฤษสังคม การทหารการเมือง วันสำคัญ ศาสตร์พระราชา สมัยนั้นน่าจะยังไม่มีศาสตร์พระราชา น่าจะมีเป็นสมัย10 ปีที่แล้วนะที่สอบปี55นะ54หรือ55นี่แหละ แล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ scope พี่ก็ไล่ติดตามทุกปีนะพี่ไล่ติดตามทุกปีเลย นะครับพี่ก็สอบ ผ่านรอบแรกเสร็จปุ๊บมันก็จะมี จิตพิสัยนะครับ จิตพิสัยก็ตรวจว่าเป็นบ้าหรือเปล่านะแล้วก็ตรวจโรคเป็นเอดส์หรือเปล่าเป็นนู่นนี่นั่นหรือเปล่าสายตาอะไรเกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาสอบพละนะครับสอบพละไปสอบที่สโมสรกองทัพบกนะครับ สมัยนั้น ก็มีไทยลีกแล้วเนาะก็ไปสอบนะครับ ก็วิ่ง มีวิ่ง ดันพื้นลุกนั่งแค่นั้นเอง ไม่มีว่ายน้ำนะครับ ไม่มีว่ายน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ ไปสอบรอบที่2ก็คือสอบเชิงลึกนะครับ เชิงลึกก็คือมันก็แยกออกสอบนะ ถ้าใครเป็น โยธาก็สายโยธา ถ้าใครเป็นไฟฟ้า เพียวก็ไฟฟ้าเพียวก็คือไฟฟ้ากำลังอะนะ ถ้าใครเป็น สื่อสารก็สอบไฟฟ้าสื่อสาร ถ้าใครเป็นเครื่องกลก็สอบไฟฟ้าเครื่องกลเอ้ยก็สอบเครื่องกลไป นะครับ ของพี่มันเป็นไฟฟ้าสื่อสารกับ มันคือเขาให้เป็นข้อสอบเดียวกันนะครับ โยธาก็อีกชุดหนึ่งเครื่องกลก็อีกชุดหนึ่งแต่ว่าสื่อสารกับกำลังสอบชุดเดียวกันนะครับ มันก็จะมีข้อสอบกขคงประมาณ50ข้ออีกนะครับ แล้วก็ปฏิบัติก็คือ3เฟส นะครับ ด้วยความตื่นเต้นหรืออะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าพี่ทำเหมือนกับพี่งง พี่คิดไปคิดมามันพี่ไปตก น่าจะคือไม่เชิงตกหรอกแต่คิดว่าตัวเองเริ่มไม่มั่นใจในการวิธีทำ3เฟสตอนนั้น คือเราเรียนหนักไปทางโทรคมไปแล้วอะนะครับ พอมันจะมาย้อน3เฟสมันติดนะครับ มันติดน่าจะพวกมุมเฟสมุมอะไรเงี้ยที่ติดนะครับ ตอนนั้นยอมรับเลยว่าติด ทีนี้ก็รอประกาศนะครับ ทีนี้รอประกาศ มันจะเป็นการปฐมนิเทศไหม เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ทีนี้รอประกาศก็คือน่าจะประกาศเสร็จปุ๊บมันก็เขาก็จะ list อ๋อลืมบอกไปว่ารอบแรกอ่ะเขาคัดไป5คนนะ5คนนะครับคัดไป5คน แล้วประกาศขึ้นชื่อน่าจะมีวรงค์แพทอง ตอนนี้เป็นเล็กน่าจะจบเสแล้ววรงค์แพทองตอนนี้จำได้นะครับ เพราะเขามาจาก TOT ตอนนั้น นะครับ ก็คือรัฐวิสาหกิจก็ยังวนมาสอบนะแต่ ที่จำได้ว่าแกตอนนี้แกก็น่าจะจบเสชุดที่100มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีขึ้นชื่อสำรองเลยนะครับไอเราเนี่ยคิดว่ากูเนี่ยสิบเอกเนี่ยกูสายทหารเนี่ยกูได้อยู่แล้วก็วิ่งวิ่งอยู่นะตอนนั้นวิ่งแต่ว่า <laughs> ก็คือแบบช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยนะแต่ว่าก็คือ ไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นแน่นอนบอกไว้เลยว่า แกเป็นพี่ที่มอผม ว่าลงแพทองอะนะ เออ เหรอ เออเออน่าจะจบเสชุด
ใช่ครับผมเคยรู้จักแกครับ
เหรอเออแกอยู่ทีโอทีแต่ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่คุยกันเรื่องสอบเสสอบอะไรก็ขอข้อสอบแกอยู่เออเออ นั่นแหละ จำได้ว่าลงแพทองนี่แหละนะครับ ตัวจี๊ดเลยนะแกบอกว่าแกสอบมาหลายปีอยู่นะครับตอนนั้นแกน่าจะอายุเยอะกว่าพี่ไม่แน่ใจว่า2-3 ปีหรือเปล่านะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับ แล้วก็ไม่มีชื่อสำรองเลยนั่นหมายความว่าไม่ผ่านคุณสมบัติแน่นอนนะครับดังนั้นเส้นเนี่ย ไม่มี แน่นอนเพราะถ้าเส้นยังไงกูได้แล้วยังไงพี่ได้แล้วแน่นอนถ้าสิบเอกมาอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเส้นตัดออกไปเลย นะครับ จากนั้น พี่ก็อกหักถือว่าอกหักนะแล้วเหลือเวลาอีกน่าจะมา3 วันมั้ง3 วันที่จะสอบของบกดทบกดทก็สอบตำแหน่ง ของสื่อสารอาหารที่พี่อยู่ตอนนี้แหละนะครับก็เอาคนเดียวคนสอบน่าจะ128 คนมั้งนะครับแล้วก็พี่ก็ติดที่หนึ่งนะเพราะว่า พี่ใช้เวลาอ่านหนังสือ3 วันพี่ไม่นอนนะพี่นอนวันละ3 ชั่วโมงเองมั้ง แล้วพี่อ่านหนังสือ21 ชั่วโมงต่อวัน3 วันนะ66 62 ชั่วโมงอ่ะ63 ชั่วโมงอ่ะ พี่นั่งอ่านนะครับแล้วก็ list ใส่ซาวเบลใส่อะไร จนสอบเสร็จต้องน็อกอ่ะน็อกนอนหลายวันอ่ะจนพี่เขาโทรมาให้ไปฟังผลสอบนะครับก็ได้ตำแหน่งนี้ไปมันก็คล้ายๆกันคือวิชาทั่วไปเราอ่านมาแล้วนะครับส่วนวิชาที่เขาอ่านใน3 เล่มที่พี่อ่านใน3 วันเนี่ย3 เล่มเนี่ยพี่อ่านพี่จำได้เกือบทุกหน้านะครับดังนั้นก็เลยก็ได้ตำแหน่งนี้ไปนะครับนั่นหมายความว่าพี่ก็สามารถ ถ่ายทอดในกลุ่มของยสของพวกเราได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้อันนี้คือรู้จักพี่วศแค่นั้นนะครับทีนี้ต่อไปเป็นของเราละ อ๋อพี่มาร์คอยู่ใช่ไหมโอเค พี่จะไปเปิดดูที่ ทีนี้นะครับมีคนถามพี่มาว่า อันนี้ นะครับมีคนถามพี่มาว่า อย่างเช่นมาร์คถามพี่มานะครับก็ list reference ตามมาร์คนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไปคณิตศาสตร์จากคณิตศาสตร์ช่างคณิตศาสตร์ engineer ตอนนั้นมันก็ไม่มีแล้วนะครับมันกลายเป็น วิชาทั่วไป นะครับแล้วก็สอบ4วิชาภาคของเรานะครับส่วน อย่างเช่นมาร์คถามนะว่ามีไหมนะครับมีคณิตศาสตร์ประมาณ6ข้อนะสำหรับคณิตศาสตร์แนวกพทำไมพี่ถึงไม่ทิ้งนะครับทำไมถึงต้องให้เรียนอยู่นะ6-7ข้อนะครับ reference ตามที่มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราเคลียร์ตรง60คะแนนตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไหม60คะแนน อ๋อวิชาความรู้ทั่วไปก็คือมันอยู่ในนี้แหละนะครับ ภาษาไทยก็ตาม pattern ภาษาอังกฤษก็ตาม pattern นะครับแล้วก็วิชาภาค300คะแนนของเราเนี่ยนะครับก็เขียนแบบก็ reference ให้แล้วนะครับกลศาสตร์ก็พยายาม reference ให้นะครับ แล้วก็ วัสดุก็ไม่น่ายากนะครับเขียนโปรแกรมก็ไม่น่ายากนะก็เดี๋ยวก็จะตามเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ บอกถึงแนวข้อสอบในรอบแรกนะนี่คือแค่รอบแรกนะถ้าใครผ่านรอบแรกเดี๋ยวก็ต้องมาคุยกันในรอบสองอีก เพิ่มเติมอีกนะทีนี้นะครับแล้วก็ตารางสองพวกเรานะครับเดี๋ยวพี่จะ reference ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ นะครับตารางสองพวกเราก็คือตามนี้เลยนะครับอาจจะมีตรงนี้นะ พี่เขียนตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษอาจจะมีในวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับในช่วงเดี๋ยวพี่จะลงให้เพราะว่าพี่อยากจะเพิ่มเติมภาษาอังกฤษให้เป็นสัปดาห์ละ2คาบนะครับมันสำคัญนะเข้าใจอยู่ว่าพี่รู้อ่ะพี่เรียนสายวิศวะมาภาษาอังกฤษเราไม่ได้เก่งนะครับเราไม่ได้เก่งแน่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอาจจะมีหยุดวันจันทร์นะครับถ้าแบบวันไหนที่แบบเลื่อนก็พี่ก็จะพยายามมาชดเชยในวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์มันเป็นวันหยุดของพวกเรานะครับไทยสังคมอังกฤษอันนี้ก็เก็บครบนะครับแมทก็อาจจะมี2รอบเพราะว่า ถ้าได้แมทมันก็จะมั่นใจนะครับวิชาแบบท่องจำเราก็แม่นนะครับคำนวณเราก็ต้องได้นะครับการเมืองการอาหารก็ครบนะพลศาสตร์นะครับวัสดุ คอมโพเขียนแบบนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การประถมนิเทศนะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมแล้วก็หนังสือนะครับฉบับสมบูรณ์นะพี่ขอเป็นวันอาทิตย์นะครับจะส่งไฟล์ให้ทุกคนนะครับมีครบทั้ง4วิชาแล้วก็วิชา ทั่วไปนะครับครบเป็นเล่มเลยนะจะส่งไฟล์เป็น PDF ให้พวกเรานะครับเฉพาะกลุ่มของพวกเราเนี่ย โอเคนะครับวันนี้ก็คงจะเพียงพอแต่เท่านี้สำหรับการประถมนิเทศนะครับมาเร็วเค็มเร็วนะทำอะไรต้องรวดเร็วนะครับก็เดี๋ยวมารอเรียนกันตอนประมาณ3 ทุ่มนะสำหรับคณิตศาสตร์ทั่วไปแนวกพนะครับโอเคครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม อ๋อว่าน้องแพรทองเป็นรุ่นพี่อ่ะ เดี๋ยวจะคุยกับแกอยู่เดี๋ยวจะให้สอนพี่มาร์คต่อพี่มาร์คก็น่าจะได้อยู่เนาะตำแหน่งที่107นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้คงเพียงพอแต่เท่านี้เดี๋ยวพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวรอเรียนนะครับสวัสดีครับ ใครอยากได้อะไรก็ ทักไลน์นะ